สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการทำวิดีโอแอนิเมชันแบบ ทรี ดี อย่างง่ายๆนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำ ทรี ดี มาก่อนเลยนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Renderforest นะครับวิธีการเข้านะครับให้เราไปที่ Google ก่อนเลยนะนะครับแล้วก็พิมพ์ Renderforest ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเข้ามานะครับที่หน้านี้นะครับให้เราทำการ sign in นะฮะที่ Renderforest เข้าไปนะครับอ่านี่วิธีการในการที่ทำการสมัครนะฮะของแอปพลิเคชันพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ ก็คือว่าเรานะอาจจะต้องมีอีเมลนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็น Gmail เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับอ่านะฮะหรือไม่ก็ Facebook นะฮะซึ่งหลายคนมีแน่นอนนะฮะ Facebook นะครับแล้วก็สมัครเลยฮะโดยการเลือกเป็นตัว Gmail หรือเป็น Facebook ก็ได้ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็น Gmail นะฮะของ Google นะครับคลิกเข้าไปนะเพื่อทำการ sign in นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับของ Renderforest นะครับก็จะมีชื่อนามสกุลของเราอยู่ที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับอ่าส่วนทางด้านซ้ายมือนะทางด้านซ้ายมือเองเนี่ยนะครับก็จะมีนะฮะลักษณะของตัว Panel ต่างๆ ที่น่าสนใจในการจะทำตัวของ Animation แบบ ทรี ดี นะครับนะฮะก็จะมีตั้งแต่ All มี Template แล้วก็มี Preset นะฮะคือถ้าเลือกเป็น All เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเลือกนะฮะทุกสิ่งอย่างเลยนะฮะในตัวของ template ในตัวของ Renderforest นะฮะไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี ไม่ว่าจะเป็น ทู ดี หรือแม้กระทั่งพวกโลโก้แอนิเมชันนะฮะรูปแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าเลือกอันที่สองเนี่ยนะครับอันที่สองนี่ก็จะเป็นตัว template ที่มันอาจจะสเกลเข้ามานะให้มีขนาดเล็กลงหน่อยนะคือกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ส่วนตัว preset เองเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทำพวก ทรี ดี เท่าไหร่แล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการใช้พวกรูปภาพที่เป็นรูปภาพเสมือนจริงต่างๆนะมาทำการสร้างงานวิดีโอแอนิเมชันในรูปแบบอื่นๆกันนะครับอ่านี่ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก งานลักษณะแบบไหนยังไงนะครับในที่นี้ผมแนะนำว่าเป็น template ก่อนแล้วกันนะฮะคือเลือกเป็นตัวที่สองนะฮะชื่อว่า template นะสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ Video Aspect Ratio เนี่ยนะฮะก็จะมีขนาด นะครับเป็นขนาดที่ จะใช้งานนะฮะในการทำงานจริงนะฮะก็อยู่ที่เราแหละครับว่าเราต้องการที่จะทำงานลักษณะแบบไหนยังไงเช่นถ้าเราต้องการทำงานแบบ YouTube นะฮะคือทำการสร้างเป็นพื้นที่ในการทำงานเป็นแนวนอนนะแล้วอัพขึ้น YouTube เนี่ยนะครับก็จะใช้เป็น สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าเป็น Instagram เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับหรือถ้าเป็นการทำในตัวของ Facebook นะฮะที่เป็นแนวตั้งนะฮะหรือแม้กระทั่ง YouTube บางอันเนี่ยก็เริ่มมีอัปโหลดเป็นแนวตั้งไปแล้วก็เลือกได้เป็น เก้าต่อสิบหกนะซึ่งจะตรงกันข้ามกับ สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะครับในที่นี้ผมก็เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า เนาะเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็มาเลือกนะฮะเจ้าตัว template ที่เป็น ทรี ดี นะฮะตัวนี้เลยนะครับ ทรี ดี เลยนะฮะคลิกเข้าไป นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยมาปั๊บนะฮะแล้วกดที่ create now นะ create now ตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะนะเป็นเวอร์ชั่นที่มีทั้งเสียสตางค์นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับอ่าส่วนถ้าเป็นเวอร์ชันที่เสียสตางค์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีความคมชัดของภาพนะฮะที่ละเอียดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีความคมชัด ของภาพเนี่ยที่มันอาจจะ drop ลงหน่อยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีลายน้ำนะฮะเนี่ยนะติดอยู่ที่มุมล่างขวาด้วยคราวนี้เนี่ย นะฮะเมื่อเราเข้ามาที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่านะฮะมันก็จะมีสามตัวหลักๆนะที่เราต้องใช้กันก็คือ add scene นะ load preset นะครับแล้วก็ type your script สามตัวนี้หลักๆนะสามตัวนี้ทำงานยังไงนะครับเริ่มจากตัวแรกคือ add scene ก่อน add scene ก็คือเป็นลักษณะของการที่เราจะทำการ สร้างงานขึ้นมาเองนะฮะจากไอ้เจ้าตัวซีนว่างๆเนี่ยนะฮะแล้วมาประกอบร่างสร้างกันขึ้นมาเป็นเรื่องราวส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการโหลด preset ก็คือมันเหมือนกับเป็น template สำเร็จรูปนะที่จำลองสถานการณ์แต่ละช่วงแต่ละช่วงที่โปรแกรมเขาเตรียมไว้ให้เรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนอันที่สามเนี่ยนะ Type Your Script เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเรามี storyboard อยู่แล้วแหละเรามี storytelling ต่างๆมีเรื่องราวอยู่ในหัวของเรานี่แหละแล้วเราต้องการที่จะทำการสร้างเรื่องราวขึ้นมาแล้วเราก็พิมพ์สคริปต์คือพิมพ์เป็นตัว keyword นะฮะแล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยหรือแอปพลิเคชันเนี่ยเขาทำการหาตัวละครหรือซีนนั้นๆมาให้เราแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นสามรูปแบบหลักๆนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะฮะเราจะใช้ตัวของ add scene ก่อนแล้วกันนะฮะตัวแรกเลยทำการดีไซน์เองทั้งหมดเลยนะฮะ add scene แล้วก็เลือกที่ add scene นะครับแล้วกด create เลยนะครับอ่าเมื่อกด create มาปั๊บเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้ นะด้วยหลักๆเราจะใช้ตัว all ตัวนี้นะครับ คือ add scene เป็น all นะฮะมันก็จะมีนะฮะเจ้าตัวของ category อยู่ค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็น male character female character นะ occupation อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสาขาอาชีพต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นตัว male character เนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่าก็จะมีรูปแบบของตัวละครที่เป็นผู้ชายที่มีอิริยาบถหลากหลายนะ female character ก็จะเป็นผู้หญิงนะฮะโดยมีอิริยาบถที่มีความหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ occupation นี่จะเป็นเรื่องอาชีพของผู้ชายละนะครับอ่าแล้วก็กระทั่งของผู้หญิงก็ตามก็จะมีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น Office Animation ของผู้ชายอ่าก็จะเป็นหนุ่ม Office นะครับก็จะมี character ที่มีความแตกต่าง ซึ่งเราสามารถจะเลือกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่าถ้าเป็นสาว Office ก็เหมือนกันนะจะเป็นความแบบ character ดูเป็นสาวมั่นหน่อยๆนะฮะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับในก็เลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งเด็กนะเด็กผู้ชายนะครับเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงนะครับเด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็เรื่องของ background ที่จะมาใช้ในการประกอบฉากเนี่ยฮะก็จะมี background ค่อนข้างเยอะนะที่ใช้ในการประกอบฉากเห็นไหมฮะ background ทีนี้จุดสังเกตของ background ก็คือว่านะครับถ้าตัว background ต่างๆเนี่ยที่เราสามารถจะไปใช้ได้เนี่ยมันก็จะมีการบอกเลยนะครับว่าสามารถที่ทำการเขียนข้อความลงไปได้ทั้งหมดกี่ตัวอักษร แล้วก็มี duration คือระยะเวลาของแต่ละซีนเนี่ยกี่วินาทีนะฮะเราสามารถจะเพิ่มหรือลดได้นะครับ อันนี้คือ default ที่ทางโปรแกรมเขากำหนดให้เรานะครับโอเคนะฮะ background ก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็น problem situation ก็คือเป็นเรื่องราวของ background ที่ว่าด้วยเรื่องเหตุการณ์ต่างๆนะที่เราสามารถจะไปใช้ในงานของเราได้นะครับอ่ะโอเคนะฮะนี่โดยคร่าวๆโดยประมาณนะครับเดี๋ยวลองลองดูนะครับ เริ่มต้นจากอันดับแรกเลยเนี่ยผมอาจจะลองทำการดีไซน์เป็นการแนะนำตัวของผมเองแล้วกันนะครับง่ายๆนะครับวิธีการก็คือเริ่มต้นจากอันดับแรกเลยเนี่ยผมก็อาจจะมาที่ตำแหน่งของตัวของ Office Animation ก่อนแล้วกันเนาะแล้วผมก็เลือกตัวแรกเลยนะครับเป็นการทักทายนะนะฮะตัวแรกผมก็คลิกเข้าไปเลยครับตรงตำแหน่งนี้นะครับเป็นรูปของชายหนุ่มที่ทำการโบกมือหย่อยๆอยู่เนี่ยนะครับผมก็เลือกเลยนะครับแล้วก็คลิก insert มุมล่างทางด้านขวาผมได้มาอันหนึ่งละแล้วผมจะใส่ข้อความอะไรลงไปฮะ type your text ตรงนี้นะครับพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปเช่นสวัสดีครับ ส่วนตรงนี้นะฮะไซส์ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถจะทำการกำหนดให้มันใหญ่ขึ้นมาคือ maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ minimum เล็กสุดก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้จากตำแหน่งตรงนี้นะครับเช่นผมอาจจะลองดูเป็น maximum ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกดปุ่ม save นะครับอ่าได้แล้วฮะก็รอนะฮะเห็นแถบสีเขียวตรงนี้ไหมครับแถบสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะทำการ save นะหรือทำการเปลี่ยนแปลงตัวของ character font ที่เราทำการพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับสักครู่นะฮะแถบสีเขียวก็จะทำการเป็น progress นะฮะเริ่มทำการบันทึกนะครับตรงนี้ให้เห็น อ่านะฮะก็จะเกิดเป็นข้อความของเราคือคำว่าสวัสดีครับแบบนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าข้อจำกัดอะไรบางอย่าง เช่นไม่สามารถจะเปลี่ยนพวก character font อะไรได้นะฮะเพราะงั้นเราก็อาจจะได้ฟอนต์ประมาณอย่างนี้ไปนะครับ อันต่อไปนะครับเราก็มากดเครื่องหมายบวกข้างๆกันเพื่อทำการ add scene เพิ่มอ่า add scene เพิ่มนะฮะผมก็ลองดูซีนที่สองผมก็อาจจะลองทำการหาอ่าผมก็เอาเป็นตัว walking แล้วกันครับนะฮะแล้วก็ insert นะครับอ่าสมมติผมพิมพ์แบบนี้ไปนะครับ แล้วผมก็อาจจะขอฟอนต์ให้มันเหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอนะฮะ ไม่ต้องการใหญ่มากนะฮะ ก็เป็น minimum แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็กด save เดี๋ยวก็รอให้มันทำการเซฟตรงนี้นิดนึงฮะ ขึ้นแถบสีเขียว progress ตรงนี้นะครับ ในขณะที่ขึ้นมาเราไม่ต้องรอก็ได้นะฮะ เราไปต่อได้เลยนะครับ โดยการกดที่เครื่องหมายบวกนะ เพื่อเพิ่มซีนต่อไปได้เลยนะครับ อ่า ซีนต่อไปนะฮะ ผมก็อาจจะมาเลือกเป็น background บ้างนะฮะ background นะผมก็เลือกลงมานะฮะ หา background ผมก็เลือก background animation นะครับ แล้วผมก็อ่าสมมติผมเอาเป็นซีนนี้แล้วกันนะครับ เป็นบ้านเมืองนะครับ แล้วผมก็พิมพ์ข้อความเพิ่มเข้าไปว่าอ่าผมเอาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอนะครับ แล้วผมก็ไปต่อนะฮะอ่าผมอาจจะมาเลือก background ผมอาจจะมาเลือก background อีกตัวนะครับ ชื่อว่า problem situation นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นซีนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปว่าอ่าผมพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ผมก็ขอเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับอ่าแล้วผมก็ไปซีนต่อไปเลยนะครับ ผมก็อาจจะกลับไปที่โหมดของ Office Animation ที่เป็น Mail นะครับ แล้วผมก็ไปเอารูปนี้หรือซีนนี้เข้ามาอ่าผมเอารูปนี้เข้ามาแล้วผมก็ขอเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วเซฟนะฮะ แล้วผมก็ไปที่ซีนอื่นอีกนะครับ ไปที่ Background Animation นะครับ แล้วผมก็ไปหาซีนที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของผมนะครับ โอเค แล้วผมก็ขอเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่ชอบฟอนต์ที่ใหญ่จนเกินไปนะ ผมพยายามขอเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะครับ แล้วผมก็ไป add scene ต่อไปนะฮะ ที่เป็นซีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้บริการรถสาธารณะนะในรูปแบบอื่นๆนะครับ อ่า ผมก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ อ่า ผมก็จะมีการเดินทางของผมเนี่ยหลากหลายนะฮะ ผมจะมีตั้งแต่ปั่นจักรยานไปทำงานนะฮะ ใช้แท็กซี่ แล้วก็ บี ที เอส นะฮะ และอาจจะเป็นเรือนะฮะ มีเรือด้วย หลากหลายนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่อไปนะฮะ คือ คือซีนต่างๆเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในหัวนะครับ อาจจะต้องมีการคิดไว้ก่อนแล้วนะฮะ แล้วผมก็จะบอกต่อว่าในบางครั้งเรื่องการใช้บริการของรถสาธารณะเนี่ยก็ทำให้ผมไปทำงานสายได้เช่นเดียวกัน ผมก็เอาซีนนี้แล้วกันนะฮะอ่า นะครับ แล้วผมก็พูดถึงเรื่องของการทำงานของผมนะฮะ ซึ่งผมก็จะอยู่แถวๆตรงเนี้ยฮะ Background Animation ในเรื่องของบรรยากาศในการทำงาน อ่า ผมก็จะพูดถึง อ่า ซีนที่ค่อนข้างจะเข้าหรือเกี่ยวข้องนะฮะ กับงานของเรานะฮะ พิมพ์ข้อความต่อ อ่า ผมก็เล่าว่าในแต่ละวันภารกิจผมมีมากมายนะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปนะฮะ แล้วก็เซฟ แล้วก็ add scene เพิ่มนะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ไปต่อนะครับ ไปต่อโดยการใส่ข้อความเพิ่ม อ่า นะฮะ แล้วก็ขอเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็เซฟ แล้วก็ add scene เพิ่มนะฮะ แล้วผมก็จะบอกว่าต่อให้มีภารกิจเยอะแยะมากมายในแต่ละวัน ผมก็ไม่ลืมที่จะออกกำลังกายนะฮะ ผมก็มีข้อความครับ แต่ผม อ่า นะฮะ เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ อ่า นี่ก็ออกกำลังกายจนมืดเลยนะฮะ อ่า ผมเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เซฟอ่า ผมก็พิมพ์ครับ รักษาสุขภาพกันนะครับ ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ก็พิมพ์เข้าไป โอเคฮะ เอานี้เอาคร่าวๆนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็น ทั้งหมด ก็หลายเฟรมอยู่นะ นะฮะคร่าวๆนะฮะแล้วสังเกตนะครับ ว่าในแต่ละซีนเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะมีเห็นไหมฮะจะมีข้างบนเนี่ยก็เรียกว่าเป็น scene duration ก็คือระยะเวลา นะฮะของแต่ละซีนซึ่งสามารถจะทำการเพิ่มหรือลด นะฮะ ความยาวของแต่ละซีนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบางซีนเนี่ยเราต้องการให้มันดู นานขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ อย่างอย่างเช่น บางซีนเนี่ย นะฮะในแต่ละวัน ภารกิจผมมีมากมายอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ ห้า วินาทีใช่ไหมผมอาจจะทำการคลิกนะฮะตรงที่มันเป็นการ edit ตรงนี้ฮะนะที่เป็นรูปปากกาเนี่ยครับแล้วก็เพิ่มโดยการกดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะฮะ maximum เนี่ยซีนเนี้ยจะให้ถึงประมาณ สิบห้า วินาทีด้วยซ้ำไปแล้ว minimum อยู่ที่ประมาณ ห้า วินาทีเนี่ยผมบอกขอสัก แปด วินาที นะผมก็คลิกบวกเข้าไปแล้วกด save เฉพาะซีนนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ แปด วินาที นะครับอ่าก็จะอยู่ที่ แปด วินาทีละนะครับซีนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะฮะหรือบางซีนเนี่ย นะฮะตรงเนี้ยหกวินาทีเนี่ยมันอาจจะดูยาวจนเกินไปนะครับ อาจจะลดลดลงมาเหลือสัก ห้า วิอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับตรงปากกานะฮะแล้วก็กดเครื่องหมายลบครับเหลือแค่ ห้า วิแล้วเซฟก็ได้นะฮะเฉพาะซีนนี้ก็จะเหลือแค่ ห้า วินาที ประมาณนี้นะครับเราสามารถจะทำการเพิ่มหรือลดได้ในขณะเดียวกันนะครับ ตรงตำแหน่ง ที่มันเป็นตัวของเมนูด้านบนตรงนี้นะฮะเช่น edit เนี่ยนะอันนี้เราทำงานอยู่ในโหมดของ edit อยู่แล้วนะฮะทำการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นข้อความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านเกี่ยวกับพวกเวลา duration อะไรต่างๆ เหล่านี้นะถ้าพูดถึงสไตล์ตรงนี้นะฮะอันต่อไปนะฮะสไตล์ตรงนี้เนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทางด้านเกี่ยวกับ look อันดับแรกก็คือว่าต้องการที่จะให้เป็น ทรี ดี แบบนี้ หรือจะเป็น flat look แบบนี้ก็คือจะดูแบนๆที่เป็นอาจจะเป็นดูเป็น สองจุดห้า ดี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในที่นี้เราก็เป็น ทรี ดี ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันที่ สอง ก็คือ transition transition คือเรื่องของการเปลี่ยนฉากในแต่ละซีนเราต้องการที่จะให้ transition แบบไหนนะฮะ เช่นอันนี้คืออันที่หนึ่งนะฮะ หรือจะเป็นอันที่ สอง ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันที่ สาม ก็จะเป็นแบบนี้ นะหรืออันที่ สี่ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะและลักษณะการเปลี่ยนฉาก ในที่นี้ผมอาจจะลองเลือกเป็นอันที่ สาม แล้วกันนะฮะ เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค ส่วนฟอนต์เนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นเวอร์ชันฟรีนะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำการ ใส่ฟอนต์อะไรได้มากไปกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการตรงนี้ฮะเสียสตางค์นะฮะ เป็นการจ่ายสตางค์เพิ่มสำหรับการเพิ่มพวก character font รูปแบบต่างๆนะครับ อันต่อไปคือ ตัวของอ่า color ครับ color ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนพวกโทนนะฮะ mood and tone นะของตัวสไลด์ของเราเนี่ยฮะตัวนี้ครับ ก็จะเห็นว่าตัวของฟอนต์อะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะจากสีชมพูก็จะกลายเป็นสีเขียว นะฮะนี่เราสามารถจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น background นะฮะที่เป็น background ทึบๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็น background ที่เป็นโทนสว่างๆแบบนี้เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะฮะว่ามันมีการเปลี่ยนสีต่างๆตามนี้เลยนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถจะมาทำการไล่คลิกดูก่อนได้นะฮะ ว่าเราต้องการที่จะให้ฟอนต์ของเราเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เปลี่ยนได้นะฮะโอเค อ่าในที่นี้ผมก็จะเปลี่ยนตัวฟอนต์ของผมให้เป็นสีออกเป็นโทนสีม่วง นะครับ เห็นไหมฮะทีนี้ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นโทนสีม่วงๆออกโทนน้ำเงินละ อ่าอันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราก็อยู่ต่อในส่วนของ Music Music เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเพิ่มเสียงเพลงนะครับเข้าไปทำให้งานดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถจะทำการเลือกจากตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับโดยการกด play ก่อนก็ได้ครับเพื่อทำการฟัง อ่าก็ลองดูนะครับอ่าทีนี้ผมอาจจะลองเลือกเป็นเสียงที่สามนะฮะ เพลงเพลงนี้นะฮะจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะฮะอ่าผมกดเครื่องหมายบวกตรง add to project ได้เลยนะฮะผมกดเข้าไปเลยฮะมันก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในงานของเราแล้วนะฮะก็คือจะเป็นเพลงนี้เลย ในขณะเดียวกันนะครับเราสามารถจะทำการใส่ เสียงของเราเป็นเสียงพากย์เข้าไปด้วยก็ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะฮะผมกดที่ตำแหน่งของ Add Voice Over เนี่ยนะฮะตรงนี้เราสามารถจะทำการใส่เสียงที่เป็นเสียงพากย์ของเรานะฮะเช่นเรากด Record ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการบันทึกเสียงของเราเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งเราเอาเสียงจากแหล่งอื่นๆมานะครับที่เป็นเสียงพากย์ของเราแล้วก็มาใส่โดยการโหลดตัว Add Voice Over ตรงนี้เข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะจากตำแหน่งการอัปโหลดตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค นี่คือ Music นะฮะ เมื่อเราทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยนะฮะเราอาจจะมาที่ตำแหน่งของ Preview นะครับ ตรง Preview เพื่อทำการ Preview งานของเราดูก่อนคร่าวๆนะครับคราวนี้ตรงนี้เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกไปว่าเนื่องจากว่ามันเป็นโปรแกรมฟรีเพราะงั้นแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเป็น low quality นิดหนึ่งนะครับก็คือว่าจะมีความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ พี นะครับซึ่งจะไม่ใช่ในระดับของพวก เอช ดี ที่อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี โดยประมาณนะครับ แล้วก็ Export ในความยาวได้ไม่เกิน สอง นาทีนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีติดพวกลายน้ำอยู่บ้างนะครับจะเป็นประมาณนั้นนะครับอ่าโอเคนะฮะนี่คือข้อจำกัดของเวอร์ชันฟรีนะฮะเรากดที่ตำแหน่งของ free preview ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วรอ process นิดนึงนะครับ รอที่กระบวนการในการ process นิดนึงนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลอง preview ดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของเรานะฮะ ที่ทำการพรีวิวนะฮะว่ารูปแบบงานโดยภาพรวมเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้างานชิ้นนี้ของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งของมุมบนขวาเนี่ยครับมุมบนขวานะชื่อว่า my video นะชื่อ my video อ่าแล้วดูนะครับ เนี่ยฮะก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อว่า my video นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะทำการดาวน์โหลด งานตัวนี้ของเราไปใช้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ ก็คือกดที่ดาวน์โหลดนะอ่านะฮะแล้วก็รอสักครู่นะฮะมุมล่างซ้ายก็จะเป็นการดาวน์โหลดงานของเรานะฮะแล้วก็จะเอางานชิ้นนี้ออกมาใช้ ก็จะเป็นงานตัวนี้ครับ อ่าก็จะเป็นไฟล์นามสกุล เอ็ม พี โฟร์ นะฮะที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้อีกวิธีการหนึ่งในการทำงานก็คือนะฮะถ้าเป็นเรื่องของ Create Video นะฮะแล้วก็ มาที่ตำแหน่งของ นะฮะ Template เลือกเป็น ตัวของ สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ทรี ดี Project เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กดที่ Create Now อีกสองส่วนที่ยังค้างกันไว้อยู่ก็คือส่วนของ Load Preset กับ Type Your Script สองตัวนี้มีความแตกต่างกันตรงนี้ว่าถ้าเกิดกดที่ Load Preset ตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วกด Create เนี่ยนะครับ มันก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นนะครับว่ามันก็จะเป็นการรวมในเรื่องของพวก situation ในรูปแบบต่างๆ ที่ทางโปรแกรมเขาเตรียมไว้ให้เรานะฮะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะฮะซึ่ง เรียกว่ามันเหมือนก็เป็นฉากสำเร็จรูปนะฮะที่ก็มีการเตรียมเรื่องราวเอาไว้ให้เราแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะทำการใส่ข้อความต่างๆได้เลยยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของทางด้านเกี่ยวกับบรรยากาศในห้องเรียนอย่างเงี้ยเราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะคือบรรยากาศในคลาสนะในชั้นเรียนทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งเป็นฉากสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้ให้ แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเรายังสามารถทำการทำกดที่เครื่องหมายถูกเพื่อทำการ add scene ตรงนี้ นะเพื่อทำการใส่นะฮะฉากต่างๆเพิ่มเติมได้ ก็จะกลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่ที่เราทำกันไปในขั้นตอนแรก ก็คือว่าจะมาใส่พวก background animation ตรงนี้ หรือจะทำการเลือกที่ problem situation background ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนี่คือทำการใส่ซีนต่างๆเพิ่มเข้าไปนะเช่นตัวอย่างเมื่อสักครู่นะถ้าเราจะใส่ซีนนี้เพิ่มเข้าไปนะแล้วก็กด insert นะซีนเมื่อสักครู่ที่ insert ก็จะมาต่อตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้ template นะฮะ จาก preset ที่ทางโปรแกรมเขาได้เตรียมให้เรา คราวนี้ในส่วนของ Type Your Script เนี่ยนะครับ ก็นะฮะเราก็สามารถที่จะพิมพ์พวก keyword ต่างๆนะฮะที่เราต้องการที่จะให้ปรากฏนะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะฮะในงานของเราเนี่ยผมอาจจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำงานของผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะมีเรื่องของ Office นะครับ มีเรื่องของ เรื่องของ Transport นะฮะ ขนส่ง มีเรื่องของ working นะครับ มีเรื่องของ นะครับ มีเรื่องของ sleep อ่าผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วผมก็กดที่ generate project เลย ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีkeyword ทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะ มันจับได้ว่ามี Office มี Transport มี Working นะฮะ มี Sport แล้วก็มี Sleep นะฮะ ผมก็ทำการ generate project อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่าตัวโปรแกรมก็หาฮะ มันก็พยายามไปหามาให้นะครับว่ามันมีkeyword อะไรที่มันค่อนข้างจะสัมพันธ์กับตัวซีนที่มันมีอยู่บ้างตัวอย่างเช่นตัวแรกของผมเนี่ยก็คือ Office เนี่ยมันก็จะเป็นรูปนี้เลยนะฮะการทำงาน นะอันนี้ก็จะเป็น Transport อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะผมอาจจะลองดูตัวอื่นนะฮะที่ตรง matching scene เนี่ยที่มันอาจจะทำการลองลิงก์ให้ นะครับซึ่งถ้าไม่ใช่เลยจริงๆเนี่ยบางทีผิดเพี้ยนมากเราก็สามารถจะ delete ทิ้งแล้วก็หาตัวอื่นได้ นะฮะอ่านี่การทำงานนะที่ประสบความสำเร็จเรื่องของสปอร์ตนะเรื่องของ sleep การนอนหลับอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางโปรแกรมมันหาให้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมี matching scene ให้ด้วยนะครับว่าถ้าไม่เอารูปนี้จะเป็นเอารูปอื่นก็ยังพอมีอยู่ นะฮะ เราก็สามารถจะเลือกได้นะครับหรือแม้กระทั่งรูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนได้ นะครับหรือการ sleep เนี่ยถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่โชว์ให้เห็น นะฮะอ่าก็จะมีแค่อันเดียวเป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะทำการเพิ่ม keyword ได้อีกนะฮะจากตำแหน่งของสคริปต์อีกเป็นต้น หรือทำการ add เพิ่มจากตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ add scene เพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตอนแรกที่ทำไป นะครับ ก็นะฮะก็จะกล่าวสรุปนะครับว่าเจ้าโปรแกรมของ Renderforest เนี่ยก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจในการทำ ทรี ดี Animation แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ on cloud นั่นหมายความว่าผู้ใช้เองเนี่ยนะครับก็ต้องทำการต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดเวลาด้วยในขณะที่ใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมตัวนี้อยู่นะครับด้วยฟังก์ชันที่มาทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากไปกว่าการทำ ทรี ดี Animation ก็คือทำเรื่องของทางด้านเกี่ยวกับโลโก้ Animation การทำเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับถือว่าเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเพื่อทำการอัปเดตคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อไป วันนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีนะครับ